ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โครงการที่ดินวิวเขาจีนแล ที่ดินทำเลทอง บรรยากาศดี โอบล้อมด้วยวิวเขาและธรรมชาติรอบด้าน โครงการของเราตั้งอยู่ในตำบลนิคมสร้างตนเอง อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรี เพียง 15 นาทีจากตัวเมือง ใกล้ทั้งแหล่งท่องเที่ยวและสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน โครงการนี้แบ่งออกเป็นทั้งหมด 10 แปลง ขนาดตั้งแต่ 71 ถึง 109 ตารางวา ทุกแปลงถมเรียบร้อย พร้อมปลูกสร้างได้ทันที พร้อมสาธารณูปโภคครบ น้ำ ไฟฟ้า เข้าถึงหน้าแปลงที่ดิน ถนนภายในโครงการกว้างถึง 6 เมตร ติดถนนคอนกรีตสาธารณะ และที่สำคัญโฉนดครุฑแดง พร้อมโอนทุกแปลง ที่นี่คุณจะได้สัมผัสกับวิวเขาจีนแลอันสวยงาม ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติที่โอบล้อมรอบด้าน อากาศสดชื่น เงียบสงบ และมีความเป็นส่วนตัว เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักส่วนตัวหรือบ้านสวนในฝัน ในราคาที่จับต้องได้ เริ่มต้นเพียง 259,000 บาทเท่านั้น คุ้มค่าทั้งอยู่อาศัยและเก็งกำไรในอนาคต
เดินทางสะดวกทุกเส้นทาง ใกล้อ่างสาบเหล็กเพียง 3 กิโลเมตร วัดเขาจีนแล 4.5 กิโลเมตร โรบินสันลพบุรีเพียง 14 กิโลเมตร และตัวเมืองลพบุรีเพียง 18 กิโลเมตรเท่านั้น
ที่ดินวิวเขาจีแล วิวเขาโอบล้อม บรรยากาศดีใกล้เมืองลพบุรี โครงการคุณภาพ พร้อมโอนทุกแปลง สนใจที่ดินติดต่อได้เลยวันนี้ครับ